เอาละค่ะ วันนี้ออกทั้งวันแล้ว และก็อยากจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งก่อนจะเข้านอน ใส่รีเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วทุกคน การพูดการจาก็จะขัดสนสักนิดนึงเนาะ แต่ก็อยากจะคุยนะคะ อ่ะ มีอย่างหนึ่งเนาะ วันนี้ได้มีประสบการณ์ในการที่เราไปเป็นผู้ฟังนะ ผู้ฟังในเนื้อหาไหนทุกคน รู้ไหมว่าการที่เราได้รับฟังเกี่ยวกับวัยเกษียณนะทุกคนนะ หรือว่าสามีมีปัญหาแล้วเสียชีวิตจากไป อันนี้คือได้ฟังจากคนที่เขามีประสบการณ์แล้วนะคะ คือได้รับเงินเกษียณแล้วจากของคุณแฟนนะคะ แล้วก็กลับไปเมืองไทย คือช่วงระหว่างนั้นเอกสารทุกอย่างเขาก็เดินเรื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะ ตังเขาก็โอนเข้าบัญชีให้เรา นู่นนี่นั่น เรียบร้อย แต่แม่เจ้าไม่ยอมไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เสนอหน้าที่กงสุล เพื่อจะบอกเขาว่าฉันยังอยู่นะ ยังอยู่เมืองไทยอยู่นะ ยังมีตัวตน ยังมีชีวิตอยู่ รายงานตัวค่ะทุกคน ต้องไปรายงานตัว และยื่น พูดง่ายๆเลยให้เขารู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ การส่งเงินข้ามประเทศเขาจะได้สะดวกขึ้น นางก็ไม่ทำ ติดต่อกันเป็นเวลาตั้ง 5 ปีทุกคน ทิ้งไปเลยอ่ะ ไม่ได้ดูดำดูดีอะไรเลย ปรากฏว่าอะไรทุกคน เงินหาย ไม่มีการส่งเสียอีกต่อไป และก็ไม่เคยที่จะไปคุยกับคนที่เขามีความรู้ ปรากฏว่า หลังจากนั้นทุกอย่างก็เขาก็เหมือนกับมันก็คืออัตโนมัตินะคะ ว่าเงินก็จะไปอย่างนั้น ถ้าคุณไม่เสนอหน้าเข้าไป คุณก็จะไม่ได้กำไรชีวิต ตอนเดินเรื่องใหม่ๆ มันก็ง่าย หลังจาก 5 ปีเขาบล็อกไว้ทุกคน คราวนี้แหละ ต้องพึ่งทนายนะคะ อันนี้ฝากไปให้คิดจริงๆ เพราะหลายคนเข้าใจว่ากระดาษแผ่นเดียวหรือว่าลายเซ็นอย่างเดียว ถ้าเราต้องได้รับเงินแม่ม่ายหรือว่าเงินบำเหน็จบำนาญของคุณผัวเนี่ย เอาตรงๆนะ ไม่ใช่แค่เซ็นครั้งเดียวนะ เพราะว่าถ้าคุณไปอยู่เมืองไทย เขาก็อยากจะรู้ว่าการเป็นอยู่ของคุณเป็นยังไง คุณยังมีชีวิตอยู่ไหม ไอ้ฉันส่งตังไปให้น่ะ ใครได้รับตัวคุณเองหรือเปล่า มันสำคัญนะคะ อย่าละเลยเป็นเด็ดขาด ถ้าคุณได้กำไรชีวิตน้อยๆแล้วจากเมืองนอก อย่าไปทิ้งขว้างมันนะ เพราะนั่นน่ะ ถ้าคุณทิ้งไปวินาทีเดียวก็คือจบ บอกไว้ก่อนนะคะ ไปละทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ ไม่ไหวแล้ว